กลับไปได้แล้วไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
นี่ คุณรถบอกให้กลับก็กลับไปได้ละหน้าด้านอยู่ได้ นี่ดีนะที่เป็นคุณรถถ้าเป็นฉันแกตายไปละ
กลับไปในที่ที่เธอควรอยู่ ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเธอ
ไม่ ที่นี่มันเป็นบ้านของผัวฉัน มันก็เหมือนกับบ้านของฉันเหมือนกัน
หน้าด้าน
คุณนุช เดี๋ยวพอนะคะคุณนุช หยุดคุณนุชพอเถอะค่ะ
กล้าดียังไงฮะ
หยุดเถอะค่ะหยุดเดี๋ยวนี้นะ
โอ๊ยนี่แกตบคุณรถเหรอเนี่ยฮะ คุณรถตบมาเลยค่ะคุณรถตบมันอย่าให้มันตบฝ่ายเดียวสิคะ มันตบคุณรถคุณรถต้องตบมันนะตบสิคะ ตบเลย คุณรถ ตบสิคะ ตบเลยค่ะคุณรถ